ร้านนี้คือ
ร้านนี้ก็คือ
ตอน ตอนตอนนี้ขายมากี่ปีครับร้านนี้
ตอนนี้ก็รวมๆแล้วก็ย่างเข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
สี่ปีแล้วใช่ไหม
สี่ปีที่ตลาดบางใหญ่นะคะแต่รวมๆแล้วก็เจ็ดปีแล้วมันฝรั่งเรา
อ๋อ อันนี้ขายชุดละกี่บาทครับ
ขายชุดละสามสิบสี่สิบห้าสิบนะคะราคาเดิม
สามสิบบาท สามสิบบาทนี่กี่ชิ้นครับ
สามสิบบาทก็ห้าหกชิ้นเล็กใหญ่ปนกันไป
ครับ
จ้ะวิธีการทำมันฝรั่งขั้นตอนที่เอ่อ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใช้แป้ง ยู เอฟ หม้อ ยู เอฟ เหมือนเดิม
เนื้อเบียม
ใช่
ครับ
กระทะหนึ่งใช้สองกิโลผสมน้ำ
ครับ
อ่ากวนไปทางทิศเดียวกันอย่าไปขยำนะคะขยำแล้วมันจะเป็นก้อน พอเทน้ำใส่ปุ๊บรีบคนเลย ในแป้งนี้จะมีผงฟูผงฟูจะอยู่ได้ไม่นาน คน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 กวนกวนกวนไปทางทิศเดียวกัน
ครับ
จะให้เร็วที่สุด แป้งก็ประมาณความเหนียวก็ประมาณเอ่ออย่าข้นเกินไปแล้วก็อย่าเหลวเกินไป ให้แป้งจับตัวมันอ่าแป้งก็ประมาณนี้ วิธีทำก็คือลงสองรอบ
ครับ
จ้ะ
ทอดหนึ่งรอบก่อน
ทอดหนึ่งรอบก่อนนะคะทอดหนึ่งรอบพอให้เหลืองเหลือง
อ่าไม่เหลือ
เหลืองเหลืองหน่อยอ่า
นี่คือรอบรอบรอบแรกนะครับ
รอบแรกรอบแรกนะคะรอบแรกก็จะให้มันเหลืองเหลืองเคาะเคาะเพื่อไม่ให้มันติดกัน ถ้าลงเยอะไปมันจะติดกัน พี่สุลองหลายวิธีแล้วถ้าจะลงทีเดียวเลยติดกัน
ครับ
ก็เลยต้องใช้วิธีการลงสองรอบรอบแรกก็คือลงให้มันพอเหลืองเหลืองให้มันเซ็ตตัวเซ็ตเป็นชิ้นใครชิ้นมัน จ้ะ แล้วจากนั้นก็ใช้วิธีการจะมาลงกระทะที่สองจับเวลาสิบนาทีสีก็จะประมาณนี้
ทางร้านพี่นี่ใช้เป็นมันอะไรนะครับพี่
อันนี้จะเป็นมันไทยนะคะเป็นมันฝรั่งไทย
มันฝรั่งไทย
ปลูกในไทย
ครับ
จะจะปลูกแถวเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงรายนั่นแหละ
ครับผม
จ้ะ
สามารถไปซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ตลาดไทยสี่มุมเมืองนะคะ
ครับ
อ่าพี่สุจะซื้อขายกันที่ที่ตลาดไทยซะส่วนใหญ่จะมีเจ้าประจำเขาจะคัดของดีๆให้เราเลยเราจะใช้มันเกรด เอ หัวใหญ่
โอ้
จ้ะ ถ้าไปถ้าไปซื้อที่นู่นก็จะเรียกว่ามันเบอร์โอ
เพราะว่า เออ
เบอร์โอก็คือมันใหญ่สุดเลย
ครับ
ก่อนที่เราจะมาขายที่ร้านเราก็จะเตรียมของที่บ้าน ก็คือปอกปอกแล้วก็โยนลงน้ำล้างให้สะอาดแล้วนำมาหั่น
ครับ
จ้ะที่บ้านก็จะใช้มีดเป็นมีดหยักๆมีดหยักๆหั่นความหนาก็ประมาณห้าเซนห้าเซนไม้บรรทัด หั่นเสร็จก็โยนลงน้ำโยนลงน้ำแล้วก็ล้างล้างล้างยางเพราะว่าถ้ามันฝรั่งอ่ะไม่ล้างมันจะดำแล้วยางเนี่ยกินแล้วมันจะคันคอ
ก็เนี่ยครับมีคนถามมาเยอะมากเลย
อ่า
ถ้าไปเข้าไปทำแล้วมันดำอ่ะ
ใช่เพราะว่าเขาไม่ล้างให้สะอาด
เหรอ
บางคนเขาหั่นหั่นหั่นปุ๊บแล้วโยนลงแป้งเลย
อ่า อ่าอยู่แป้งเลย
มันจะมียางมันฝรั่งยางเยอะ
ครับ
แล้วกินไปคันคอ พี่สุก็
ต้องหั่นแล้วก็ไปล้างก่อน
ใช่กว่าเราจะได้เป็นร้านมันฝรั่งเราลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว แล้วก็
สูตรนี้ไม่มีดำ
ใช่ไม่ดำแล้วก็ล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดเสร็จก็ขึ้นมาพักไว้ที่ตะกร้า
ครับ
ตะกร้าที่มีรูๆเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำพอสะเด็ดน้ำเสร็จเราก็เตรียมใส่ถุงพลาสติกเจาะรูนิดหน่อยเพื่อให้น้ำมันไหล อ่าเจาะรูนิดหน่อยปุ๊บมัด แล้วก็ใส่ตะกร้าออกมาเตรียมมาขายเตรียมมาทอดทอดที่นี่เลยค่ะ ร้านเนี้ยจะแจกสูตรตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็คือจะไม่หวงสูตรเลยแจกฟรี
ครับ
เพราะว่าพี่สุคิดว่าเออเราก็ประสบความสำเร็จแล้ว ทางด้านการค้าขาย
ครับ
เราก็อยากจะแบ่งปันสูตร เราคิดว่าเออนั่นแหละเหมือนอย่างที่พี่สุพูดประจำอะ
ครับ
เงินทองตายไปเอาไปไม่ได้แต่ความรู้เนี่ยเอาไปมันกระจายไปทั่วประเทศทั่วโลก
ครับ
ให้คนมีอาชีพค้าขายทำมาหากิน
แล้ว การที่เราแจกสูตรไปแล้วเนี่ยมันได้อะไรกลับคืนมาเยอะไหมฮะ
การที่เราแจกสูตรไปแล้วนะสิ่งที่ได้กลับมา
ครับ
ดีที่สุดเลยคือลูกค้าให้การตอบรับเยอะมาก ลูกค้ามาอุดหนุนมาช่วยอุดหนุนทำให้ยอดขายเราอ่ะเพิ่มขึ้นเยอะเลยกว่าแต่ก่อนจากที่เคยขายยี่สิบโลสามสิบโล
เริ่มแรกนะฮะ
ทุกวันนี้ร้อยกว่า แค่มีแรงทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่สุมากเลยนะครับที่ยอม
จ้า อ่า
เสียเวลานะฮะมาบอกกันอีกครั้งนะครับเพราะว่าโหร้านนี้ใจดีมากผมผมเพิ่งเจอร้านแรกเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ จ้า ค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากที่มาถ่ายทำรายการที่ร้านนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ